ก็สวัสดีชาว KCG ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ คนคิดก็จะมาเล่นเกมEverybody Marble นะครับ ภาค 2 นะครับ เกมเศรษฐีภาค 2 นั่นเอง เป็นซีซั่นที่ 2 เนี่ยก็ มี map หลาย map เพิ่มขึ้นมาครับ แล้วก็มีตัวละครหลากหลายตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วระบบลูกบาศก์ครับ การหมุนลูกบาศก์แล้วก็ระบบกล่องสมบัตินะครับ ซึ่งคุณต้องหากุญแจสีทองถึงจะเปิดกล่องสมบัติได้ เมื่อวานผมก็เปิดได้แล้ว เปิดได้ 36M ครับ ก็โชคดีเลย ก็ตอนนี้นะครับเราก็จะมาเก็บชัยชนะกันที่ ชั้นธรรมดาที่เงินเริ่มต้นที่ 2M นะครับ จะไปชั้นกลางไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหมดตูด ก็เสียงเกมอาจจะดังไปนิดนึงนะครับ หรือว่าเสียงคนในร้านอาจจะ มันก็ดังนะครับ แต่ว่าผมมั่นใจว่าไมค์มันดี เราก็ลองมาดูว่าเขาจะตัดสินใจในการออกโรงพยาบาลยังไงนะครับ จะใช้เงินหรือว่าจะรอ double เราก็รอแค่ ใช้เงินนะฮะ เอากด double อ่ะ อ๋อลืมไปตาแรก อ๋อเลือกเมืองด้วย ขอวนไปก่อนล่าง เอาเป็นโหมดทีม โดยแผนเราก็คือ วนรอบให้ได้3 tower ก่อน 3 บ้านนั่นแหละครับ แล้วก็ Triple Victory หรือว่า Line Victory ชนะไปอย่างสวยงามครับ ถ้าไม่ผิดแผนตรงที่ว่า ผมล้มละลายนะครับ หรือโดนกู้ไปหนึ่งรอบอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็โอเคที่จะชนะครับ ไปทั้งสองฝ่าย win-win ไว้นะครับ ตอนนี้ก็มีคน auto play ไปแล้วหนึ่งคน ผมแกล้งกด auto play นี่แหละ แสดงผลให้เข้าโรงพยาบาล กิจกรรมบันไดงูนะครับ บันไดงูแล้วบันไดลิงครับ
พอ ไม่ได้เกะกะพอ
ตอนนี้ทีมเราก็จะซื้อตรงสเปซชิพบ้านหนึ่งครับ ตัวผมเองก็ยังไม่ได้บ้านสักหลังเลย เอ๊ะ ได้แล้วดิ
เลือกเครื่องเกมได้เลย
ช้างสวรรค์
เริ่มงานปาร์ตี้
ดับเบิล ติด คุก ติดเกาะ ติดโรงพยาบาล
7
ดับเบิล
ดับเบิล 5 2 5 3
ที่ผมซื้ออย่างนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับมาซื้อบ้าน3นะ ไม่
โอ้ยถูกยึดเครื่องเกมแล้ว
เรียบร้อยโดนเทคเลย
อู้หมุนที่นี่โคตรไวเลย
8
คือที่สเปซชิพ
กูไม่ได้โหลดด้วยวอลแพ็ก มีอยู่แล้ว
เขากดปอมปอมเชียร์มาแล้ว
อืม โอ้ยเฮีย
ตาฉันล่ะ 5 7 5 3 Very nice ถูกยึดเครื่องเกมซะแล้ว
เอากำ คูณ6แต่ไม่ได้ถูกเลย เฮ้ย พวกมึงล้มละลายแน่ เฮ้ย ทำไมกูเห็นแววว่าล้มละลายเอง
ตาฉันละ แปด
เอ้าวนกลับมาเกตที่เดิม เอาแล้วไง สวยแล้ว
7 5 6 5 3ตาฉันละ
เกือบไป
มาเหมือนเดิมอีกแล้วฮอน ร้านอินเทอร์เน็ตให้โหลด patch เลย ขันเอา
ต่อต่อต่อ
เหมือนรอบที่แล้ว
ไม่น่าเทคเลย
Double 8
นั่นนะ <laughs>
Double 8
ซื้อ3หลังดิ ซื้อเทคตั้งแลนด์มาร์กเลย
เอ้าบ่ายสองแล้วเนี่ย
5 2 5 6
เห็นหน้าเว็บพรมันบอกให้เนี่ย ถ้าเล่นไม่ได้นะให้โหลด patch
5 6
วันที่ 9 เมษายน เหมาะสำหรับผู้มีปัญหาอัปเดตและล้างอินเทอร์เน็ต
ตาฉันละ
ให้โหลด manual patch
5 3
เอาทอยเบาไป
3.1
อะไรนะปอนพูดว่าอะไรนะ
ฮะ
เนี่ย ของพรประกาศอยู่นี่ให้โหลด patch หน้าเว็บเขาอ่ะ 3.1 กิก โหลดแล้วติดตั้งใหม่
อีกแล้วเหรอเหมือนรอบที่แล้วเลยเด็ก
ประมาณนั้นเลย
ต้องรอคนสามติ่งให้
3.1 กิกอยู่ใหญ่เหมือนกันอ่ะ
5 6
เผื่อระบบนี้นะ
เนี่ยประกาศอยู่หน้าเว็บเขาอ่ะ เหมาะสำหรับร้านอินเทอร์เน็ต
อ๋อสร้างแลนด์มาร์ค
อัปโหลดแพทไม่ได้ห้ามรับมีปัญหา
สร้างเครื่องเล่นแล้ว
สร้างเครื่องเล่นนะครับสุดยอดไปเลย
8
ฝั่งนู้นนี่อดไลน์วิตเตอรี่เลยทีเดียว
ตาฉันละ
ใครจะเล่นก็ต้องโหลดเองอ่ะ 3.1
มาที่พักพิงใจนะฮะ ทีมแดง กุ้งกุ้งกุ้ง ซื้อสิครับรออะไร
สร้างเครื่องเล่น
ค่ะ ข้างหน้าอันตร ไลน์
ชอบเล่นทีม แล้วแลดูสนุกดี แลนก็ได้
อ๋อ
แลนไลน์ได้ด้วยนะเว้ย
ขอผมฟักเมืองแต่พ่อคุณ
ต้องมีสมาธิในการเล่น ให้ดูก็จะอ้วกแล้วไอ้สัส ไอจีแม่งเยอะเลย มันแม่งยิงคม
เหลือไวกิ้ง โอเคก็สำหรับเกมลูกเกมตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรจะคอมเมนต์นะฮะ ก็ ติดโรงพยาบาลมาหลายรอบแล้ว รู้สึกว่า ตัวผมจะติดโรงพยาบาลบ่อยมาก บ่อยกว่าคนอื่นเขาอีกนะโมโนเลน เนี่ย ไปดักไวกิ้ง เจ็บๆทั้งนั้น
นี่จะบอกตอนแรก ใช่หรอ
นั่น
สร้างเครื่องเล่นแล้ว
อ๋อไม่ได้ออกสักที โอ้โห 5M
เอ๊ะปอครับ ไหนตรงไหนอะ
นี่ไง ไอเนี่ยเป็นเนี่ย new patch อะ ตรงข่าวสารหรือเปล่า เนี่ยขวา new patch 3.6.7แป๊บนึงนะ เปิดลองเข้า Google พิมพ์นี่เนี่ย Google แล้วก็ Con patch 9 เมษามันจะมีบอก ของเว็บคอนเนี่ยแหละแต่มันอยู่หัวข้อไหนไม่รู้แต่เป็นของเว็บเนี้ย ผมพิมพ์ Google เอา ใช่ครับ
ไม
คอน 9 เมษา
่ แล้วตอนนี้ทีมผมก็ขึ้น auto play ครับ ไม่รู้ว่าเข้าไปไหนนะเมื่อกี้ก็
Google ดู
น่าจะถูกแดกอยู่เหมือนกันนะ
เปิดมาแล้วเป็นแบบนี้เลยเหรอ
น้ำตาจีไหล 40M ตู ตามกันไป
มันเป็นที่การ์ดจอ
ครับเคาะซ้ำกำซัดจริงๆเลย
โอ้ยเฮีย อยากเล่นฮอนมากกว่าว่างั้น
เดี๋ยวน้องลองย้ายตู้
ขึ้นมา200K
ไดรเวอร์การ์ดจอ
โมโนเลนจบแล้วชีวิตนี้ triple แล้วฝั่งนู้นนะครับ เรากดโรลให้ไปตกเมืองมาดีกว่า
สแตมมากกว่าโรนลโด เออว่ะ
เรียบร้อยครับก็สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับKKG เกมเศรษฐี Every Marble 2 ครับเกมเศรษฐี 2 ครับ 17M ลาก่อนครับ